นัวคักนัวคักครับผมแซ่บหลาย สุดยอดอีหลีครับผม สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อมาเจอมาเจอกับบ่าวโซนอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับผมก๋วยเตี๋ยวเนื้อแซ่บๆครับผมเพชรเสด็จคือเก่าพี่น้องก่อนสิกินก็ขอฝากช่องเฮียโซน Channel นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวโซนในคลิปต่อไปพี่น้องบ่าวโซนก็ขอขอบคุณครับผม แฟนคลับหรือ เอฟ ซี ทั้งในประเทศและต่างประเทศเด้อครับผมที่เข้ามารับชมช่องบ่าวโซนครับผมมามามาแซ่บๆร่วมกันครับผม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับผมก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นครับผมแล้วก็ผักแกมก็สิมีผักอันโหระพาอย่างเดียวครับผมมื้อนี้ขาดแคลนผักพี่น้องมามาแซ่บๆนำบ่าวโซนครับผมหมูเผ็ดสะเดิดพี่น้อง ไปจวดน้ำกันก่อนครับผม จวดน้ำกันก่อนครับผม อืม สุดยอดครับผม บ่าวโซนสิบ่ใส่ตะเกียบเด้อพี่น้องบ่าวโซนใส่ส้อมครับผมมื้อนี้ มึงครับผม สีสันพี่น้องแดงใจวายแดงจึงครึ่งครับผมปานบักพริกครับผมเพราะว่าใส่บักพริกพี่น้อง คักหลายคักหลายครับผมมึงพี่น้องมึงคักๆครับผม สุดยอดครับผม อืม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับผม แซ่บๆร่วมกันครับพี่น้องมึงครับผมอุ้ย อืม ผักครับผม อืม หลายพี่น้อง น้ำซุปนัวครับผม แซ่บหลายพี่น้อง สุดยอดครับผม อืมเส้นพี่น้อง <laughs> นัวคักนัวคักครับผมแซ่บหลาย สุดยอดอีหลีครับผม จังสี่พี่น้อง แซ่บหลาย เผ็ดๆแซ่บๆครับผม กินครับผม อืม แซ่บหลาย เส้นต่อครับผมเส้นทั้งเหนือพี่น้องมื้อนี้ แซ่บแซ่บ สุดยอดอีหลีครับผม ตะเกียบบ่ทันใจพี่น้อง ส้อมดีกว่าทันใจ สุดยอดครับผม แซ่บหลายครับผม หน่วยข้างเลยพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บคือเก่าครับผม ปรุงด้วยเผ็ดเสด็จครับผม ลูกสุดท้ายพี่น้อง เผ็ดคัก แซ่บหลายพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บครับผม ครับผมมื้อนี้บ่าวโช่นขอขอฝากช่องเฮียโช่น Channel นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวโช่นในคลิปต่อไปครับผม มื้อนี้บ่าวโช่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ